บ้านอยู่ไหนเนี่ย
บ้านอยู่การค่ะ
อ๋อกาญจนบุรี
กันดาร
โอ้บ้านนอกขนาดนั้น
แล้วบ้านพี่เขาอยู่แถวไหน
อยู่ชน
ชลบุรี
ชนบท
ตอนนี้ก็คือทำงานไปด้วยค่ะอย่างที่พูด
แล้วทำยังไงอ่ะ
ทำงานเป็นกะค่ะ
กะเช้ากะบ่าย
กระเทย
อ้
ไม่ได้เป็น
อ๋อไม่ได้เป็นสมมติว่าตังค์ไม่พอใช่ไหม
ขอคุณพ่อคุณแม่ด้วย
ขอคุณพ่อคุณแม่
คุณพ่อคุณแม่ช่วย
คุณพ่อทำงานอะไรฮะ
ทำงานศาล
อ๋อศาลตุลาการ
ศาลเข่งประทู
แล้วคุณแม่ล่ะฮะ
ทำงานเกี่ยวกับตัวเลขค่ะ
บัญชี
ขายเรียงเบอร์
โย โย โย
เอ๊ะประตูปิด
โหมันต้องเป็นฉากต่อยจริง ๆ แล้วมัน action แล้วไปกลัวก็เจ็บมันก็ออกมาไม่สมจริงมันมึงดูนี่ต่อยไปต่อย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 
โอ้
ง่ายๆนะกระชากกระชากวิธีการกระชากหนวดไฟเขาออกสักนิด
ดึงออกทำไมเรา
กระชากด้วย
เอามันจะต่อคืนยังไง
กระชากมาเอามือต่อย เอาต่อยเลยขอแรงๆขอแรง
ๆฟังไหมหน่อย
เอา
แฮม
มึงจะขำหน้ามันทำไมมึงดึงออกมาเองอ่ะ
ท้อง
ไม่มีหนวดที่มันฮาเลยเนี่ย
ปัดซบ โดยเฉพาะมึงตัวต้นเหตุเข้าใจไหมอีเย็น
อย่ามาเรียกฉันอีเย็น
อ๋อทำไมจะเรียกเองไม่ได้อีเย็น
เย็นนั้นมันชื่อเล่น
แต่ชื่อจริงอะ
เย็นเตร็ด